ก็ดีเพราะว่าเราดูหนังนี้เรา โอเคเราเป็นคนที่ดูสารคดีอพอลโลเยอะมากเนาะว่า อยากไปดูอาร์เทมิสจริงๆสักครั้งหนึ่งเลย
เออ
ต้องเก็บตังค์นะ
อันดับแรกเราเห็น Easter egg ก่อนเลยเนาะ Easter egg เลยใช่ไหมครับน้องก่อนครับ
ใช่
เออ
คือใช่เลยครับเป็นอันแรกที่เราเห็นตั้งแต่แอบเห็นจากใน trailer มาแล้วว่าแบบเฮ้ย ไอเนี้ยครับแทรกเข้ามาเราจริงๆมีแทรกไปเยอะมากนะครับ ถ้า แทรกไปดูดีๆเมื่อกี้ขนาดมีอะไรก็ Kennedy Space Center ครับ
อ่า
ก็คือบอกได้เลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยร่วมสร้างโดยทาง NASA ด้วยเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าจริงๆสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดครับ ก็คือโลโก้ของ NASA
ครับ
โลโก้ภารกิจภาพภายในศูนย์ควบคุมต่างๆเนี่ย
โลโก้จริง
เป็นของจริง ซึ่งปกติเขาไม่ให้ใช้นะฮะเคยใช้ได้มาแล้วด้วยเหมือนกันแล้วคาดว่าบางเรื่องก็อาจจะมีใช้ได้ขอผ่านมาได้นะฮะ
อ่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องโอ้ อื
แต่อันนี้เนี่ยคือตั้งแต่ตอนเห็นตอนแรกก็แบบเฮ้ยมันใช้โลโก้จริงใช้ภาพจริง
ม
แต่ก็ไปแอบดูอ๋อโอเคสรุปว่าแบบเป็นเรื่องที่แบบก็ได้ร่วมจากทางของ
นี่
NASA มาด้วยเหมือนกันครับ
อ่าให้น้องเต้พูดบ้างครับ น้องเต้ครับดูหนังแล้วเป็นไงครับ
ตอนอยู่หน้าโรงคุยกับพี่หลามว่าสิ่งที่อยากเห็นเรื่องนี้นะคือความเป็นมนุษย์ของคนที่ทำงานในองค์การอวกาศตอนที่เขาจะปล่อยจรวดทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าสำเร็จแน่ๆแหละ ตื่นเต้นตามสนุกมาก
ในนี้ไม่น่ามีใครทัน
ภาพยนตร์เรื่องนี้เห็นเยอะพอๆกับซีรีส์ทีวีที่เขาออกมา
อ่า
และซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ามีการใช้ footage จริงเยอะมาก
มีนะอันไหนบ้าง
เยอะเลยครับ
รู้ไหม
ผมว่าหนัง2 ชั่วโมงมี footage จริงประมาณ10 นาที
ตรงไหนบ้างตรงปล่อยจรวดปะ
แต่ ฉากปล่อยคือ footage จริงครับ
อ๋อโห
หลาย ๆ ท่านอ่ะอาจจะแบบดูแล้ว เอ้ยทำไมมันเป็น footage จริง เพราะว่า ตอนที่ทีมงานนะครับนาซาเขาถ่ายตัว footage ใช่ครับ แล้วก็จะมีสัตว์ป่า มีนก มีอะไรเต็มไปหมดเลย
อุดมสมบูรณ์เลย
อุดมสมบูรณ์เลยครับ เจอทุกอย่างครับจระเข้เต่า
เก็บสักสองรอบแล้วก็สิ่ง ไอสิ่งนึงก็ที่เห็นในเรื่องของ ไอตอนไอที่มันมีคนถามบ่อยมากเลยก็หาดวงจันทร์ติดที่ไหนผมเสียดายตรงนี้เลยทำไมเราถ่ายวิดีโอบนดวงจันทร์ได้ยังไงใช้กล้องยังไงเรารู้ว่าตกขากล้องเสียผมเสียดายอย่างเดียวเลยคือ
อืม อ่า
ในหนังเรื่องนี้
อ่า
มันไม่ชัดว่ากล้องติดอยู่ตำแหน่งไหนเราเห็นชัดในฉากที่เป็นฉากในสตู
อ่าเขาไม่เฉลย
เขาไม่เฉลย
หนึ่งก็คือประหยัดงบในการเดินทาง
อ่า
สองก็คือทีมที่อนุญาตที่ขึ้นชื่อเครดิตของ NASA เนี่ยเป็นทีมที่ Kennedy Space Center ดังนั้นอาจจะแบบเหมือนดีลเข้าไปถ่ายตรงนี้แล้วก็ได้แบบบิดเนื้อเรื่องนิดนึงเพื่อให้ออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ
แต่อีกอันหนึ่งที่ผมจริงๆเป็นคำถามที่ตัวผมเองก็ถามเหมือนกันตั้งแต่ตอนที่แบบเราดูถ่ายทอดสดคือ